วิธีที่หนึ่ง การสร้างมโนภาพด้วยภาพร่างยามประสบความสำเร็จแบบเติมเข้า เนื้อหาอยู่ที่ อี พี สิบเจ็ด ใช้เวลา ห้า นาที ก่อนอื่นเราต้องเตรียมที่นั่งที่สะดวกสบาย ทำให้ห้องมืดๆหรือสลัวๆก็ได้นะคะ และมาทำความเข้าใจกันก่อน การสร้างมโนภาพด้วยภาพร่าง คือการใส่ช่วงเวลาที่เราต้องการให้เป้าหมายของเราประสบความสำเร็จในระยะกลาง ห้า ปี และระยะยาว สิบ ปี ลงในภาพหนึ่งภาพ นี่คือการสร้างมโนภาพโดยดึงเอาความฝันที่แท้จริงของเราออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ให้นั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลาย วางมือไว้บนหัวเข่า ในลักษณะหงายหรือคว่ำก็ได้ ให้รู้สึก ผ่อนคลายมากที่สุด แล้วค่อยๆ หลับตาลง พร้อมกับลมหายใจเข้า สาม สอง หนึ่ง หายใจออกยาวๆ หายใจเข้า สาม สอง หนึ่ง หายใจออก ยาว ตอนนี้ ให้คุณ ค่อยๆ จินตนาการภาพ ภาพตัวเองที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ในสายอาชีพ หรือในธุรกิจ ในอีกห้าปีต่อจากนี้ ณ ตอนนั้น คุณกำลังทำอะไรอยู่ ภาพคุณตอนนั้น เป็นอย่างไรบ้าง คุณสวมเสื้อผ้าแบบไหน สีอะไร ใบหน้าของคุณ เป็นอย่างไรบ้าง ข้างกายคุณ มีใครบ้าง พวกเขา กำลังรู้สึกอย่างไร ทุกๆคน ที่อยู่รอบกายคุณ มีใบหน้า เป็นอย่างไรบ้าง คนเหล่านั้น กำลังทำอะไร หรือคุณ ทำอะไรร่วมกัน กับพวกเขา คุณจดจำทั้งหมดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้คุณจินตนาการต่อไปถึงอีกสิบปีข้างหน้า ภาพตอนนี้ในอีกสิบปีเป็นอย่างไรบ้าง คุณทำอะไรอยู่ และเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน ใบหน้าของคุณเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ข้างกายคุณมีใครบ้าง ทุกๆคนดูมีความสุขมากใช่ไหม คุณและคนเหล่านั้นกำลังทำอะไรกันอยู่ สิ่งที่คุณเห็นในตอนนี้ มันคือความจริง มันคือสิ่งที่คุณเฝ้ารอมาตลอด ในที่สุด คุณก็ประสบความสำเร็จ คุณทำได้ในสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมด คุณเก่งมาก คุณเห็นไหมว่าคุณเก่งมาก เก่งกว่าเดิม คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่เห็นทั้งหมด นั่นคือคุณ คุณผู้ซึ่งสร้างขึ้นมาด้วยพลังอำนาจในตัวคุณ ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจจากตัวคุณเอง จดจำภาพเหล่านี้ทั้งหมด เอาไว้ในใจ ให้ลึกลงไปถึงจิตใต้สำนึกของคุณ นี่คือคุณที่ประสบความสำเร็จในอีกห้าปี สิบปี วนซ้ำภาพเดิมที่มีแต่ความสำเร็จ เอาไว้ในใจ จนกว่าเสียงเพลงนี้จะหมดลง ถึงเวลาตอนนี้ ภาพทั้งหมด ที่คุณมีอยู่ในใจ อยู่ที่จิตใต้สำนึกของคุณ และมันคือภาพความจริงของคุณ ที่คุณ สร้างขึ้นมา ด้วยตัวของคุณเอง ต่อจากนี้ไป เรา จะค่อยๆ กลับมา ที่ห้องเดิม ที่เก้าอี้ตัวเดิมของเรา ค่อยๆขยับมือ ขยับตัว หายใจเข้า ลึก ออกยาว ขยับนิ้วมือ ขยับนิ้วเท้า หายใจเข้าออกลึกยาว และเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้นมา หลังจากครบ ห้า นาทีแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตัวผู้อ่านเองขอบอกเลยว่าน้ำตาซึมเลยทีเดียว ให้รีบเขียนรายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ในทันทีเลยนะคะ สิ่งที่จำเป็นต้องเขียนอย่างมาก คือความรู้สึกท่วมท้นที่เกิดขึ้น เราเชื่อมั่นและจดจำความรู้สึกนั้นไปเรื่อยๆ ทำให้ทุกอย่างอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา เราคือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเท่านั้น ซึมซับความรู้สึกทั้งหมดเข้าสู่ร่างกายและเซลล์ในตัวเราให้หมดนะคะ จงรู้สึกถึงมันผ่านทุกประสาทสัมผัสแล้วเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้และตลอดไป เราสามารถทำซ้ำได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จและไปถึงเป้าหมายด้วยกันค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ